ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
เอาเลยเหรอไม่เปลี่ยนชื่อเหรอ
เลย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 
โอ้โ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่
ห
โอเค
าดิฉันชื่อจวนจีฮุนนะคะขอถาม
มามามา
โอเคได้ครับ
ว่า คุณครูผู้ไม่มีตรูดนะคะ
ทำไมต้องถามจ้องถามแต่ผมไป
เฮ้ย
ว่ามีนามิซันจิโซโรไหมคะ
ตามพี่สติแล้ว
เออ
เอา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 ที่นี่มีนะจ๊ะมีนะจ๊ะ
อีกแล้วเหรอ
อ่ามีครับผมงั้นมีเลย
ใช่ค่ะมีค่ะ
มีเหรอ
งั้นมีเลยได้ครับผม
แน่ใจ
อ๋อ
มี
มี
อ่าอ่าถามต่อถามต่อ
โอเคถามข้ามาคนเดียวครับ
ว่าไปท่าน
สถานที่นี้ สีฟ้าเยอะไหม
สีฟ้าเยอะไหมอ่ะ
บทท่านแบงค์
อืม
สีฟ้าเยอะไหม
อืม
มัน จะบอกยังไงดี
อ่า
ก็แค่พูดว่าเยอะไม่เยอะ
อ๋อ
เยอะไหมเยอะแค่นั้นแหละท่าน
แค่เนี้ยเองโอ้ย
อ๋อ
ในเนี่ย
ก็ก็พอสมควรท่านพอสมควร
เอาละเอาละยังไงเนี่ย
พอสมควรใช่ไหมโอเค
อ่าได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคงั้นผมถาม
บทคุณครู
ผมถามอ่
ท่านครูถามไป
สงสัยแปลก
า จูเกมจูเกียอะไรวะเนี่ย
ดูเขียน
นักปลาอึ่งกางเกงในของครูจังเมื่อวานซืนชีวิตของคุณครูอะไรของแม่กัน
เออ ท่านถามไป
โอเคถามตัวละว่า
อืม
ว่า
ที่นี่เนี่ย
เนี่ย
อากาศเป็นไง
อือหื
ฮะ
อ
อืม
อากาศเป็นไง
เอาใหม่ อืมลมพัดเย็นสบายดี
อ๋อโอเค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 
เฮ้ย อ่าท่านถามต่อ
ขอถาม ขอถามดิฉันคือจวนจีฮุน
ๆเอาแล้วไม่ถามเราเห
ครับ
ไม่ได้ต้องถามคน
รอ
ไม่ได้ถามเกมวันนี้ก่อน
นู้นก่อนทอเกตถามคนแรก
อ่าค่อยย้อนกลับมาคนถาม
ไม่กล้าอ่านชื่อตัวเองว่ะ
เอาเลยเอาเลยโทระเร็วไปจัดไป
เออ นี่
ขอถาม ตัวจะใหญ่
เออ
นั่นเลย
ไอ้นั่นเล็ก
ช่วยคนเขาที
เด็กเด็ก
เด็กแค่เฉยๆมันดูแย่ลงนะ
เออ เออแล้วถือตัวละดีมาก เอาเลยเอาเลย ถามดิถามดิมึงจะเลือกอะไร
ถามมาด้าน
ขอถามว่า
เออ
เอาแม่ง
สถานที่ที่อยู่เนี่ย มันเคลื่อนที่ได้ไหม
อ่า
ไม่ได้ค่ะ
อืม
อืม
นะนะนะ
โอเค
จะถามดิฉันชื่อจวนจีฮุนค่ะ
เด
ครับผม
บทบาทหน้าที่ของคุณคืออะไรคะ
เป็น
อืม
พูดได้เลยเหรอพูดออกมาได้เลยเหรอ
บอกได้ปะ
ก็ถ้าคิดว่ามันไม่เปิดเผยก็ตามสบายท่าน
เราถ้ามัน
โอเค เป็น
อืม
พนักงานบริการ
อืม
อืม
คนหนึ่งบนเรือ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
ขอถาม
อืม
ข้ามาคนเดียว
ครับ
อืม
ที่นี่เนี่ย เราจะเจอชอปเปอร์ได้ไหม
เอาให้ครบคนนะ
ยังไม่ถึงตอนก็ไม่เจอวันนะฮะ
ไม่ก็คือถ้าครบแล้วไงครบอ่ะ
อ๋อ ครบแล้วเนี่ย
เออเราจะเจอได้ไหม
ไม่น่าจะเจอนะฮะ ผมว่าไม่เจอ
โอ้โห
อื
ว่าไม่เจอชัวร์เลยท่าน
ม
ตามสบายทุกท่าน
โอเค
โอเค
ถามทำไม
ถามสบาย
งั้นผมเจอผมถามว่าท่านท่านครูผู้ไม่มีตรู
ครับ อืม
ถามว่า
อืม
ที่นี่เนี่ย
อ่า
เดินสบายไหม
เดินสบายครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขอถามจูเกมจูเกมนักปลาเอกเกมในครูจำวันเตยชีวิตของคุณครู ขอถามว่า
จูเกมจูเกม
ว่า
อืมถ้าเกิดแบบว่าเวลาที่เราจะ เดินทางไปไหนเนี่ย
อืม
ท่านต้องมา ใช้บริการที่นี่หรือเปล่า
อืมใช่ครับ
โอเคครับ
ขอถามดิฉันชื่อจวน
เด
จีฮุน
จริงๆถ้าโซล่าอยากสงสัยใครอะอยากตูอยากจะแกล้งคุณครูก็ถามครูซ้ำได้นะ
ถามซ้ำได้เหรอ
ใช่ถามซ้ำได้หมดเลย
ได้
อืม
แค่วนรอบแรกต้องวนให้ครบ
เพราะวนรอบแล้ว
ได้
แต่ถ้ารอบอื่นอาจจะถาม
อ๋อ
ตามสบายได้ครับผม
ซ้ำรัวๆก็ได้
อ๋อโอเคถ้างั้นเปลี่ยนแล้วกันขอถามท่านครูผู้ไม่มีตุด
เลือกได้แล้ว ได้ครับผม
เออ
ไม่ถามแม่เลย นึกว่าจะถามคุณครูอ่ะ
ขอถามบทบาทของท่านกับสถานที่เนี่ยความสำคัญเยอะ
อืม
อืม
น้อยแค่ไหน
ความสำคัญของผมต่อสถานที่นี้น้อยมาก
น้อยมากด้วยอืม
เพราะผมเป็นผู้ใช้บริการ
อ๋
อื
อื
อ
ม
ม
น่าจะบทเดียวกันกับเรา
จูเกมจูเกมนะไปเกมในครูจำเมื่อวันซื้อชีวิตของครูท่านบทบาทเดียวผมท่านบทอะไร
วันเดียวกันไม่ได้
อืม ก็ แวะมาที่นี่เป็นพักๆเวลาที่อยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวเลยใช่ไหมอืมโอเคครับผม
โอเคค่ะ
แล้วซ้
อ้าวเดี๋ยวเราโดนถามนี่เออลืมงั้นขอถามข้ามาคนเดียวแล้วเจ้ามาทำไม
ใช่
นั่นแหละข้ามาคนเดียวไงตามชื่อมึงจะถามทำไม
<laughs>
เอาเป็นว่า เจ้าอ่ะ
อืม
มาทำไม
มาทำไม
ใช่แล้วเจ้ามาสถานที่ที่นี้เพราะ
อืม
ทำไม
อะไร
เพราะอะไรอ่ะ
อืม
เพราะว่า
ท่านครู
ข้าก็เดินทางมาจากพันลี้ เพื่อมาที่นี่
<laughs>
สถานที่นี้เป็นที่ที่ข้าจะต้องมา เป็นสถานที่ที่ถ้าข้าไม่มา ข้าจะต้องตาย
ไม่เหมือนกิฟ
ำขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
โหวตไหมกิฟ
โอเค
เกมมั่นใจคนไหนอะ
หมด ให้ถูกนะท่านนะ
อ๋ออ่าปัดปั่นกันปั่นกัน
แน่
อ่า
ว่าปั่นเดี๋ยวก็งงกันหมดแล้วทีเนี้ย
ถึงตัวจะเป็นเด็กเอ้ยถึงตัวจะถึงตัวจะใหญ่แต่กระปูเป็นของเด็ก
อ่ะ
ชื่อของเขาคือยอดนักสืบโซล่า
อืม จะโกรธทำไม
มันถามเราเพื่อจะพูดใช่ไหม
กิฟกิฟกิฟปวดเลยกิฟปวดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
อืม
เดี๋ยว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 
เราถามก่อน
จะถามก่อนสิ
ให้ให้มันถามก่อน
เกมบุรีว่าที่นี่เนี่ย
อืม
คุณเคยมาบ่อยแค่ไหน
ก็เคยมาค่ะ บ่อยไหมก็
อืม
แล้วแต่สภาพ
อ๋อโอเคโอเค
สภาพด้วย
อืม
ให้พูดว่าแล้วแต่สภาพกระเป๋าตังค์แหละนะ
อ๋อ
อ๋อได้ได้
ผมกลัวสายลับจะรู้ว่ะใช่ไหม
เออ
เขารู้อยู่แล้วตอนเนี้ย
ไม่แน่นะผมว่ายังไม่รู้เท่าไหร่
เกตรู้แล้ว
ไม่แน่หรอกถ้ามันซื่อบื้ออาจจะไอ้นี่อยู่
ดูจากที่เขาตอบคำถาม
เออจริงจริง
เจ๊เราถามใคร
อืม
ข้ามาคนเดียว
ท่านสงสัยคนนั้นเหรอ
สงสัยไอ้ข้ามาคนเดียวแหละ
จริงดิ
ข้ามาคนเดียว
อะไรวะ
สงสัยสองคนข้ามาคนเดียวกับ
เออแต่ไอจูเกมก็น่าสงสัย
จูเกมจูเกม
ผมว่าจูเกมนะเพราะเขาบอกว่าเดินทางอ่ะท่าน
ข้ามาคนเดียวมากกว่าครับท่าน
เขาบอกว่าเดินทางนะ
งั้นไอจูเค็มจูเค็มเนี่ย
เกตว่าข้ามาคนเดียว
ท่านมองเห็นอะไรมากรอบๆตอนที่ท่านอยู่ในสถานที่แห่งนี้ งอ
อืม
อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกอ่ะ
ข้างในเว้ย
เอาบทของคุณน่ะ
ถ้าข้างในนี่ก็
อืม
เรียกได้ว่าค่อนข้างจะหรูหราพอสมควร
เห็นไหมกีฟเกตบอกแล้วว่า
ไม่อ่ะไม่ใช่
โอเคงั้นขอถาม
ว่าข้ามาคนเดียวเว้ย
ท่านครูผู้ไม่มีตุด
ไม่ใช่ อืม
ขอถามว่า
ได้ครับ
สงสัยนะคู่ว่าไงดีวะ
ไม่เกตสงสัยคนเดียว
สมมุติว่าถ้า
ถาม ถามเร็วท่าน
สถานที่เนี้ยมันมีนักท่องเที่ยวอยู่เนี่ย
อ่า
คิดว่าเยอะแค่ไหน
คิดว่า พอสมควรนะผมโอเคผมขอโหวตเลยโหวตท่านโซละ
โหวตคุณครูค่ะ
ขาย
คุณครู
ดีๆนะท่าน
หัวโซล่า
คุณครู
ไอชิบหายเราต้องเลือกเหรอเอา
สองเหลือท่านกิฟต์
คุณครู
เอาเอาคุณครูก็ได้อะ
ตัดสิน โอ้ย ท่านครูท่านเป็นป่ะ
ไม่ได้เป็นท่าน
ผมบอกแล
โซ้ล่า
วโอ้
เอ้
ท่านโซละเป็น
ย
ยังโซล่ายังยังไม่ชนะโซล่าไอ้โซล่าชนะอะไรดีเนาะ
ใช่ไหม ไม่โหวตผิดก็คือแพ้แล้ว
ยังค่ะ
เออผิดแล้วสุดท้ายละเออแต่โซล่า
ผมก็บอกแล้ว
ทายมาดิทาย
ต้องไป
ให้ไป
มาดิ
ถึงถึง
ระวัง
ใช่ใช่
แม้ถึงแม้จะโหวตถูกแต่เราก็รู้แล้วอยู่ดีเรือเดินสมุทร
อะไรท่าน
บ้า
ผิดเลยโอ
เหรอ
มือมัน้ซื่อมือไอ้ควาย
ผมบอกแล้วว่าภัตตาคารภัตตาคารผมภัตตาคาร
ภัตตาคารเหรอ
ใช่
เออ
เขาหลงตรงคำว่าเดินทางใช้บริการเพื่อเดินทางด้วยท่านไม่เข้าใจเหรอโอ้
แล้ว
เออคือ
ย
คุณอะ
จริงๆคือมันมันเหลือไม่กี่วิอะท่านแบงค์เราต้องตัดสินใจแบบกระทันหัน
อย่างเต็งผมพยายามใบ้แล้วว่าเขาอะพวกว่าเดินทางนะเดินทางนะมันไม่ได้เดิน
เดินทางมาพัน
โอ้ย
ทางมัน
ลี้อ่ะ
เราก็สงสัยตรงนั้นแหละ
กิน
เอ้ยทำไมครบโพเรียงเนี่ย
เฮ้ย
เต็งเป็ด
เอามามาถึงตัวจะใหญ่เริ่มค่ะ
เรา เราเลือกอ้าวเราเลยเนี่ย
โอ้
<laughs>
อันนั้นท่านครูผู้ไม่มีรูตรุด
เออ
ครับเฮ้ยุ่งอะไรกันเลยนะช่วยกันสุดที่ครูนักหนา
คุณครูแม่งโคตร
ชอบรูตุด ถึงไม่มีคำว่ารูแต่เราก็ชอบ
อนาถจริงๆเลยชีวิต
เติมรูเข้าไปในตรุด
แล้วแต่ท่านเลยครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เองชะนีเดี๋ยวตบด้วยรองเท้าแตะ
โอเคค่ะสถานที่ที่ท่าน
ครับ
อืมอยู่เนี่ย
อืม
เห็นอะไรบ้าง
สถานที่ที่ผมอยู่และต้องบทบาทผมด้วยไหม
บทบาทท่านด้วยก็ได้ค่ะ
บทบาทผมผมเห็นต้นไม้เพียบเลย
อืม
อืม
หืม
โอเคต่อไปถาม อะไรเนี่ยหนาวใจฉันขาดเพราะขาดเธอคนดีขาดไอ้ละอบอุ่นที่เคยได้มีเชิญ
เอ อ
เปลี่ยนชื่อตอน
เพียงต้องการจะกลับมาบน
โอ
ไหนวะ
นะกลับมาบาลากันนั่นสิอย่างไวเลย
้ย
ขอถามว่า หน้าที่ท่านเนี่ย อืมท่านเอางี้ดีกว่า ท่านเป็นคนดีหรือคนเลว
คนดี
โอเค
เอ้ยแต่ก็เหมือนเลวว่ะ <laughs> ก็เหมือน
บางคนก็เป็นได้ทั้งดีทั้งเลว
เอออันนี้แบบ
อ๋อ
บางทีก็น่ารำคาญอะแบบหน้าทำหน้าที่เกด
โอ้โหน่ารำคาญด้วยหน้าที่
น่ารำคาญด้วย
เออ ขอถาม ข้ามาคนเดียว <laughs> ไม่กล้า
พี่เกสจะขำอะไร
ไม่อยากอ่านชื่อจูเข็มจูเข็ม
อื ม
ขอถามข้ามาคนเดียวว่า
ตาต่อไปนี้ให้เปลี่ยน
ว่า
บทบาทของคุณเนี่ยคุณเห็นอะไรทั้งหมดห้าอย่างพูดมา
ชื่อ โอ้โห
ห้าอย่างเลย
โอ้ โห
มันจะรู้หมดนะท่านนะ
เออพูดมา
อย่างแรกอย่างแรกที่ผมเห็นคือถังขยะครับ
อ่า
อืม
อย่างต่อมาคือผมเห็นประตู
อืม โอเค
น่ะ
อย่างต่อมาคือผมเห็นเสาสี่ต้น
โอเค
อืม
อ่ะเมื่อกี้ได้กี่อันละ
สาม
สาม
ปีสอง
คืออะไร
โอเค
ใช้ครูเลยไม่ตอบก็ได้นะแล้วแต่
ไม่ได้ดิ
ได้
อย่างต่อ
โอ
นะ
มาอย่างที่สี่ใช่ไหมอย่างที่สี่
้
อย่างที่สี่ผมเห็นอ่าป้ายครับป้ายใหญ่
โอเค
ให้ใหญ่เลย
ๆอย่างที่ห้าคือ สดชื่นครับอากาศ
ชื่นครับ
เห็นเหรอนี่คือที่เห็นเหรอ
เห็นนะ
เห็นเหรอ
เห็นอากาศสดชื่น
จะบ้าเหรือไง
สดชื่น
โอเคโอเค
อืม
เอาก็บอกสดชื่นเนี่ยปะโถ
พอแล้วท่านพอแล้วท่านโอเค
อ่าโอเคผมถามถึงตัวจะใหญ่แต่กระปู
เอาเลยนะถ้าจูเคมจูเคมยังไม่มีใครตะถามเลย
เป็นของเด็ก อะไรล่ะลืมไม่ได้ถามอ่ะโอเค
เออจูเค็มก่อนท่าน
เอาจูเกมจูเกมน้ำปลาเออกางเกงในของกูจังเมื่อวานซื้อที่ของกู
อืม
ถามไอโซล่าว่า
ถาม
ฮะ
ว่ามา
สถานที่เนี้ย ไปแล้วอ่ะ
เออ ฮะ
อึดอัดไหม
อึดอัดไหม
โคตรอึดอัดเลย
เออ
โอเค
โซล่าถามมา
ขอถาม
นั่นแหละ
ถามอะไรวะมึงจะถามใคร
อ่านชื่อมาอ่านชื่อมาอ่านชื่อมา อ่านชัดๆดิ
ชื่อของคือ
คืออะไร อะไร
อื
เออ
ม
ขอถามอีกอย่างหนึ่งว่ามีใครอัดบ้าง
อ่ะทุกคนอ่ะ
อัดอยู่
ทุกคนถ้างั้น
อืม
ขอถามอีเนี่ย หน้าที่ของคุณอะ
อืม
มีบทบาทอะไรกับที่นี่มากแค่ไหน
ค่อนข้างสำคัญเลยคุณ
สำคัญด้วย
บอกไม่ได้ บอกไม่ได้บอกแล้วก็เดี๋ยวมันจะรู้
โอเคครับผม
อืม ตายเฮ้ย
อืม
ทำไมต้องจองเกลียดจองจางเราขนาดนี้เราทำอะไรให้เหรอ เราแค่เปลี่ยนชื่อไม่ได้โซล่าแต่ไม่เข้าใจเหรอ
อืม อืม
โคตรอินดี้เลยแม่ง แต่ของเราเนี่ยมีสต็อกตั้งสองอันเนี่ยเรายังไม่แค้นใจเท่านี้
<laughs> นั่นสิ
งั้นเอา หนาวใจ
อืม
จะขา
โอ้โห
เพราะแค่ท่าน
ดเพราะขาดเธอคนดี
คนดีแค่ได้
อ้าวอ้าว
ขาดไอ
รัก
อบ
โอ้โห
อบอุ่นที่
ที่เคย
พี่แบงค์
เคยมี
มีอะไรไม่รู้ฉันเพียง
ปวด
ปี
ต้องการกลับ
ฉั
แบงค์ปี
มาหาเธอโปรด
น
แบงค์
เธอหนากลับมาละกัน
เพียงต้องการเธอ
เออโอ
ปวด
กัน
เคครับ
อึ
แล้ว
เพลงเทปยืดมาก
พอแล้วเกต
อ๋อ
ถามถามว่าบทบาทหน้าที่ของท่านนะคะ
อืม
ค่ะ
ทำประมาณไหนบ้างคะเอ้ยไม่ใช่
ก็
ทำประมาณไหนคืออะไรวะ
ทำประมาณไหนบ้าง
เออประมาณไหนอ่ะเออ
เอาจริงๆไม่ค่อยไม่ได้ค่อยได้เข้าไปที่สถานที่ นักอะอยู่ข้างนอก
อ๋อ
เออ อยู่ข้างนอกเออ
โอเคครับผม
อ๋อ
อืม
ประมาณนั้นนะคะ
ฮะ
ขอถาม ท่านครูผู้ไม่มีตรุษ
อืม
อืม
ขอถามว่า
<laughs> ครับ
ว่าไป
หน่วยทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเข้าไปได้ไหม
ว่ามาท่าน ได้ครับ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ
ได้ ขอถามถึงตัวจะใหญ่แต่กระจูจะเป็นของเด็ก
เขายังมีชีวิตอยู่เหรอ
เขามีชีวิตอยู่เขาเข้าได้
อ๋อ
โอเคโอเค
ถึงตัวจะใหญ่แต่กระจูเป็นของเด็กชื่อของเขาคือยังเสพโซล่าครับผม
ถาม
อ่านเต็มด้วย
โคตรยิ่งใหญ่
เร็วเลย
ไม่แคร์ด้วย
โคตรยิ่งใหญ่โคตรยิ่งใหญ่
คนไม่แคร์ดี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 
ขอถามท่านว่า อ่าที่ที่ท่านทำงานอยู่เนี่ยปกติเขามีชุดใส่ไหมหรือว่าเขาใส่ตามสบายก็เขาได้เอาตามหน้าที่ท่านก็ได้นะ
เพราะหน้าที่เราต้องมีค่ะเครื่องแบบ
ต้องมีเลยใช่ไหมโอเคครับผม
อืม อืมเอาจูเค็มจูเค็มนักปลาอึเลย
อืม
จูเกมจูเกม
อ๋อจูจูเค็มเหรอจูเค็มอ่านมันยังไงก็จูเค็มจูเค็ม
อืม จูเข็มจูเข็ม
เออ
ว่ามา
อื
อื
ม
ม
สถานที่ท่านอยู่เนี่ย
มัน
เอาตามจาก
สองนาที
บทบาทของท่านก็ได้
อย่าเพิ่ง
รอบๆคนคนเยอะไหมคนเยอะไหมผู้คนเยอะไหม
โหวตไหม
อืม อันนี้มันก็แล้วแต่ว่า
ตอบ
อืม
สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ย
เร็วๆอ่ะ
มันหนักหนาแค่ไหนถ้าหนักก็เยอะไม่
โอ้โห ท่านโซล่าเอ้ยผมว่าเขาจะรู้แล้วว่าผมอยากจะโหวตแล้วแหละ
อืม
เออโหวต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 
งั้นโหวตเลยเถอะ
ผมโหวตท่านกิฟ
อะไรวะ
คุณครู
โหวตอะไร
หมดเกมบุรีด้วยอ่ะ
อ่ะ
โซละ
ท่าน
งั้นเกมบุรีอ่ะ
กิบุริ
นี่คือเทกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ท่านกิฟเป็นใช่ไหม
แล้วเกสอะเออแต่มันก็คือสามแล้วเนาะ
ไม่สามแล้วครับ
แย่เราไปเอง
แย่
เออแย่จังเลยว่าสงสงสัยเพราะตรงไหนเนี่ย
แล้ว ครับ
ไม่รู้ว่าคือเอาจริงๆนะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ใครเลยอะเนียนตามเขาไป
หลายๆคำถามรวมกัน
เนียนน่าเกลียดมาก
ผมเล็งท่านตั้งนานแล้ว
นานแล้วด้วย
อืมเราขอเลือกก่อนนะ
อ่า
เรียกมาท่าน
อืม แม่งเราเพิ่งตัดไปได้นิดเดียวแม่งแย
โอ้ยชั่ว
่
นึกว่าท่านโซล่าจะปล่อยแกะหมดมาเลย
อะไรจ๊ะ
อะไรเหรอชะนีโปเร
อะไรจ๊ะ
อะไรเลย
อะไรเหรอ
ปัญปัญหา
กระตีดเล็กอะไรจ๊ะ
อืม
เออ
เพิ่งรีบกดดันสิคะ
ปัญหาคือมันต้องพยายามไม่ให้คนอื่นสงสัยเราด้วยก็เลยต้องปล่อยหนักสักนิดนึง
ใช่แต่บางทีก็อาจจะชัดไปผมก็กังวลอยู่ <laughs> เลยต้องรีบโหวตดีกว่า อ่านเกม
วันหนึ่งวันหนึ่ง
โหวตโหวตไปแป๊บนึงเราเปิดให้คนเข้าบ้านกัน
นึกอยู่ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันเดี๋ยวขอตัดเพิ่มก่อน
โอเคมาละ
โห ไม่ค่อยตัดเลย
โหวตยัง
วันหนึ่งวันหนึ่งยังได้ห้าอยู่ตัดอยู่
อืม โอ้โหคิดหนักว่า
อื ม
ให้เวลาแค่หมดเวลานะท่าน
เนี่ยเหลือกี่เท่า
เฮ้ย
คิดนานเกินโกง
ไหร่เนี่ย ห้า
ไม่มีเขาปกติไม่มีหมดเวลานะไฟ
สี่ สาม
อะไรอะท่านคิดนานอะ
สอง หนึ่ง หมดแล้วเนี่ย
อย่าอย่ามากดดันกันแบบนี้
คืออะไร
เนี่ยอย่ามากดดันกันแบบนี้
อย่างโหด
นี่เหลือสี่แล้วเหลือสี่แล้ว
เดี๋ยวสี่
แต่อันนี้ด้วยอะ ตัดอันนี้ด้วยอะ
อืม อืมเดี๋ยว
โอเคเหลือสองละ
เหลืออะไรบ้างท่าน
น่าจะเอาข้อนี้ก็ได้เสี่ยงเสี่ยงดวงเอาเอ๊ะดีป่ะวะ
ครับ
ตัดมาเถอะ
เอามาท่าน
ลุยไปเลย
เร็ว
เราลวงจากประสบการณ์ที่เคยมี ไม่สงสัยสองอันน่ะ
สองอันไหนบ้างท่านบอกมาดิ
สงสัยคาสิโนกระถานทับ
อ่าท่านลองทายมา
อืมจัดมา
นิ่งๆแบบนี้ไม่ต้องมีนี่แน่เลย ก็เหมียนใช่ มันมีคือด้วยแม่งเอ้ย
เอามาท่านสักอันนั่นแหละ
เร็วเร็วลุยเลยเกมบุรี
เอาถาทับแล้วกันนะ
อื
เป็นคำตอบที่
ม
ผิดครับ
โอ้ยอะไรเฉลยดิ
สถานี
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ
ตำรวจค่ะ
โอ้สถานที่ตำรวจตัดไปเหลืออันเกือบสุดท้ายเลยนะหรือว่า
ใช
โอ
เออต่อนที่เหลือ้สามมันอะตัดเหลือสถานีตำรวจอยู่
ท่านแบงค์เป็นไร
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนไงเลยเห็นต้นไม้เพียบเลย
อ๋อ
อื
คุณครูอะคุณครูอะ
มันหลอกได้ด้วย
ผมเป็นนักอาชญากรรมวิทยา
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โคตรเท่โซลา
อืม
นักสืบ
เกสอะเท่สุด
อ๋อ
นักข่าว
ใครใคร โอ้
อ๋
ข่าว
ย
อ
ทำไมท่านแบงค์สงสัยเราวะเราก็บอกเราใส่เครื่องแบบ
เออ
แล้วเราก็บอกว่าเราแม่งตำแหน่งสำคัญยิ่งใหญ่
ผมสงสัยท่านผมสงสัยตัวคำถามท่านไงคำถามท่านดูมันถามกว้างไปไม่มีอะไรเจาะจงสักอัน
อ๋อ
ผมเล็งตรงนั้นด้วย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย